กดแล้วกดอ่านแล้ว
ไม่ ลืมแล้วดีกว่า
ลืมแล้วเมื่อกี้กะว่าแบบจะกดกดอัดก่อนเข้า
Let's go
อ๋อต้องตอบต้องพิมพ์นี่แบบไม่อ่าน
โอ้ดูสีมันเท่จังนะสีมันเกินหน้าเกินตาไปว่ะอาวุธมันอะ
ผมมึงบทเจ็บไม่เห็นขนาดนี้เลยวะ
มันกากเนี่ย
ใช่ YouTube เนี่ย
ยืนตำแหน่งก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ
ผมจองด้านซ้ายผมถนัดซ้าย
ไอ้มึงยืนกับกูนี่ไงแชมป์เบอร์สามเหมือนกัน
บนก็ได้
มึงคุณภาพกูนี่หว่า อ่า
อะไรมึงจะยืนไหน
เดี๋ยวไอ้แชมป์อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ซ้าย
บนล่างซ้ายขวาดิเอาบนล่างซ้ายขวาจะได้ไม่งง
บนล่างซ้ายขวาของซ้ายนี่
ใครยังไม่อยู่ใครขวาว่างคน
พี่อยู่ทางขวาก็อ่าพี่อยู่แบบอยู่ต้องตาโอเค
โอเค let's go
แท็กเรียกกูด้วยนะ
แชมป์
อะไรอยู่ครับ
กูว่า
เรียกว่าแชมป์
ตายแย่งพี่นะ
อยู่โดย
คนละสี
ตายเฟสนี้ตลอดอ่ะคนแย่ง
ที่สองสีม่วง
กูอัพเวลมาแล้วไอ้กวางโง่มาเหอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบอันติอยู่ไหนวะ
ซ้ายพี่
อย่าวิ่ง
อะไรวะนะ
โดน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 อยู่
โดนโอเค
โอเคเอาตีได้ไหม
โอ้เฟสหนึ่งเดี๋ยวก็ผ่านเฟสสองเหรอ
โอ้โหแม่งหนักอยู่วะ ที่หนักนี่คือไอ้นี่อะไรนะ
จอยหนัก
ไม่ใช่ที่หนักนี่คือเปิดเซิร์ฟ Seven Day ไว้ด้วยแล้วกดอัดวิดีโอไว้ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยหนัก
เก็บเก็บเก็บ
เปิดให้ใครเล่นอ่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นไอ้โบ๊ท on อยู่กูก็เลยเปิดไว้
ล้มลืมนั้นเลยว่ะลืมเปิดมือเหี้ย เนี่ยพี่กูตี
เข้าเฟสเข้าเฟส
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มูนอยู่ไหนวะลืม
แฮก
ตีนะ
หยุดตีนะ
อย่าตีอย่าตี
แป้
ครับไม่ตีครับผมจะเดินเล่น
คนต้อง
ไข่กวางก่อนสวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
โยดเหยียบหัวก็โดนสามคนนะ
เฮีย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 
ซ่า
เรากล่ำคน
<laughs>
อย่าทำไมมาปิด
เล่นเล่นที่เผลอ
โอเคเข้านั่นก็เป็น
เล่นที่เผลอพิซซ่า
จังหวะนี้ต้องแดนดิวะตืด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 เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาค้าง
เฮ้ย
<laughs> นี่ไงรออยู่คนเดียว
รออีกคนเดียว
อุ้ย
ระวังนะ กูเนี่ย ใกล้หมดแล้วใกล้หมดละ
ไกลแล้วไกลแล้ว
กันแล้วกันแล้ว
ไกลแล้วจะสลับสีด้วยหมด
สีแล้วสลับแล้ว
โอ้กันแล้ว
เป็นสีแล้วลุย
โตคิวเลยจ้ะ อุ้ยหลบ
เออ
สตัน
ล้ม
ล้ม
skill cooldown พิซซ่าหรือเปล่า
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่าเล็ก
พิซซ่าเล็ก
เฮ้ย
เนาะไม่ใช่
ไม่ไม่
เออไม่ใช่
ว่ะเขาเฟดว่ะ
ไม่ไม่มันต้องมันต้องเอาหัวผมถึง
แฝงเว้ย
เอาไงก็เปลี่ยนสีต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสลับสี
อุ้ย
โอ้ชิบหายแล้วเปิดลูกแก้วเมื่อกี้เลย
เตรียมเตรียมตัวนี้ด้วยนะพิซซ่า
ไอ้พิซซ่าแล้ว
เดี๋ยว
ซ้ายปะวะ
อยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ เอ๊ะทองหรือม่วงฝั่งไหนเนี่ย
เอ้ยเฮียฝั่งนู้นไอสัตว์ดูผิด
หาย พลาดพลาดพลาด
นั่นไงพี่
เอ้าเดี๋ยวนะ
พี่วินเล่นกูแล้วพี่สัตว์
ไอ้เหี้ย
พลาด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 
เก็บ บอลเก็บบอลเก็บบอล
โอ้ โอ้ยอย่า
สีทองเก็บแล้วหนึ่ง
คือ
กูลืมไปว่าไอ้นี่มันอยู่ขวาล่าง
เก็บบอลอีกลูกนึง
ทำไมกูกระเด็นวันนึงเมื่อกูเก็บพระอาทิตย์
ผมก็ ผมก็ถามพี่แล้ว ทองไม่ใช่
อะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่เพิ่งนะ
ซ้ายล่างเหรอพี่
ไอ้เฮียเกือบตาย
พาทิตตีพาทิตตีพาทิต
ฮะ
อย่าเพิ่งตีนะ
เจหาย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 แล้วหายแล้วตะกี้ ซัมมอนมันตีจนม่วงขึ้นตะกี้
โอ้เฮ้ยเก็บบอลเก็บบอลขอขอ
ไอ้พระจันทร์เก็บหน่อยพระจันทร์เก็บหน่อย
สีม่วง
เปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีนะ
เยี่ยมไม่ได้ไม่ได้
เป็นสีแล้วเป็นสีแล้วตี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 
ลุย
ทำไมกูโดนวะกูอยู่ข้างในไอ้เหี้ย เออจะเป็นกูแล้วตอนนี้
นี่ไงพิซซ่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้ว
มาที่ตรงผม
ไม่เดินละ ไอ้เหี้ยเองจะโดนอีก อุ้ย
เอ่อพระจันทร์เก็บ
โอ้ยล้ม เหลือลูกนึงเหลือลูกนึง
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว
ตายเหรอพี่แค่นั้น
ตาย
ปาด
โอ้ยกูล้มอยู่ไอ้เหี้ยกดยาก็ได้ไอ้สัตว์แต่ว่าจะไม่กดยา
ดิฟ มาอีกแล้ว
โอ้โหแบตหูฟังมาหมดเลยตอนนี้
หนึ่ง
เฮียเดินไม่ทัน อ้าวทำไมตายกันหมดแล้วเหรอวะ
ระวังระวัง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนแบตหูฟังแป๊บ
เรียบร้อย
ไม่ได้เรียกกูทำไมวะ
กูไม่ได้เรียก
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินไม่ทันเมื่อกี้ เสียดายอาหาร
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตหูฟัง
ไม่ได้กด กด
เป็นเปลี่ยนยาแป๊บ
เปลี่ยนยา เอาแลนเชนเปลี่ยนสกิลซะเพื่อน
เปลี่ยนยังวะ มึงยังตีเล่นอยู่เหรอ
แป๊บหนึ่งนะ
โอเคพี่
มาละ อุตส่าห์เปลี่ยนแบต แบตจอยไว้คิดว่าเอ้ยกลัวหมดแม่ง แบตหูฟังก็หมด เปลี่ยน skill break ไปด้วยดีกว่า
อ้าวเหี้ย
สักครู่ครับ
มันมันมีหลายสีแต่ว่าเราตีปกตินะ
โหดอ่ะ
พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยกูคอ mechanic นี่กูลืมหมดแล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ผมก็ไม่ได้จำไม่ค่อยดีกว่า
มี
เดี๋ยว
ไม่เคยเล่นตีหนึ่ง
ที่หนึ่งตีระเบิด ทำระเบิดอย่างเดียว
อะไรนะทำที่ระเบิด
ทำที่ระเบิดอย่างเดียว
คอยเบรกอะพอมัน stun แล้วก็เอาระเบิดดำปลา
ถึงแล้ว
บอกดีๆนะบอกดีๆนะที่หนึ่งอ่ะ
มึงอย่ากดดันดีเฮียเดี๋ยวกูลั่นไอสัตว์
อีรอบกูเกือบตายไปรอบหนึ่งพี่วินนะ
ผมฝากชีวิตที่พี่อยู่ครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็จะเรื่อยๆ
เฮ้ยโดน
บ๊าย
ก็
โดนโดน
บาย
จะเรื่อย
โชคดี
ไปกันครับ
โอเค เจอปืน
แล้วก็ระวังโดนหิ่งห้อยอ่ะ
แง่
มันจะมีหิ่งห้อยกระจายกระจายมันทำให้เราสตัน อย่าโดนมันพุ่งชนอย่างเดียวพอ
ได้พี่
พุ่งชนแรงเหี้ย
หาย
เอ้าเหี้ยสตัน เฮ้ย เคาน์เตอร์ได้นะตัวเนี้ย
ไม่ทันพี่
เอ้า
ถ้าเป็นเทรดเคาน์เตอร์ผมน่าจะตายห่าเมื่อกี้ นี่ไง
ปาระเบิดปาระเบิด สวย
พังสวย
มันต้องเบรกไปเรื่อยๆอ่ะ
อุ้ยโอ้ยดิฟ โคตรแรงเลย
นอกมึนอ๋อหิ่งห้อย
เคาน์เตอร์
ไม่ทันหรอกผม
กดเลือดแล้ว
ปาระเบิดโอ้ยเฮียโดนสตัน น่าเด้ย โทษทีไม่ทัน
โอ้ยกระโดดไม่มี
ที่มันโดนแรงจังวะตรงนี้โคตรแรงเลย
พี่วิน
เอาเฟสดูเฟสดูเฟสดูเฟส
เลเซอร์แล้วครับเลเซอร์แล้ว
หลบซ้ายบน
โอเค
ซ้ายบน
ไหนทางไหนวะ
ซ้ายบน
ซ้ายไงซ้ายแมปไง
ซ้ายบนไอ้เหี้ย
เยียวยา
มันมาแล้ว
อุ้ย
ฆ่ามัน
เฮ้ยสตันอีกแล้ว
โหดนะ
อู้อู้จิ้ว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 โอ้โหไป
สวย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 
อันนี้คืออะไรวะยูจีป่ะเนี่ย
ปาระเบิดปาระเบิด
ไม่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 
โอเคเยี่ยม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าว คนเดียวก็ยังหันมา
เชี่ยมันตีแรงชิบหายเลยไอ้เหี้ย
นี่ไอ้คราว ไอ้คราวที่แล้วอย่างเงี้ย มันถีบมันถีบออก นอกเลย
เข้ากลางหน่อย
อ้าวทำไมกูโดนอยู่ตรงกลาง ตรงกลางไม่พอใช่ไหมเมื่อกี้ไอเวน
ใหม่นะ อ๋อ
เหี้ยระเบิดกูดาว
ผมมีผมมีผมใช้แล้ว
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอาแล้วคานิก ธนูธนูออกแล้ว เรียบร้อยหมด
จะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดเดียว
แม่งดึงกูสัตว์
ไม่ฟันไม่เข้าแล้วอ่ะ
ตายแล้วเนี่ย
ตายละ
อยู่ตรงกลางนะมันจะเหยียบหัว
มาแล้ว
ออกไปหาเพื่อนๆแล้ว
เก็บเกรดเบิร์ดไว้ก่อนโอเค
ก็เดี๋ยวจะเงิน
มาแล้วมาหาเพื่อนๆแล้ว
ออกมามีเบิร์ดปะถ้าเบิร์ดก็เบิร์ดไปเลย
ครับ
จะได้ไปโดนไป
เข้ากลางเข้ากลาง
เก็บแปลงร่างไว้ดิ
โอ้เจ็บ
กันกำลังกดให้อยู่
ไม่ตีตีสองดองดอง
ลองไว้เลย
ดอง
อันติ
ผมจัดให้
เออดองอันติไว้เดี๋ยวตีหนึ่งจับ
ไม่ใช่ เข้าเฟสแล้วมั้งนะ
ไปแล้ว
เข้าแล้ว สู้ๆตีสองลุย
ออกมาให้ครบนะครับ
<laughs>
แล้วเราต้องทำอะไรไหมพี่
ฆ่ามัน ดี พี เอส มันปกติ อุ้ย โดนถีบโดนทุกอย่าง เออให้กูลุกบ้างเฮ้ย
โอ้
มาเหรอไม่ใช่
มาแล้ว
มาแล้วนกมาแล้ว ทอร์นาโดนะ
มันเป็นเป็นไปได้ป่าวว่าที่ตีตีหนึ่งจะฆ่ากวางก่อนตีสองออกมาใช่ไหม
ที่
ใช่เหรอไม่ได้มั้ง
ไม่ไม่รู้กูเดาเอาไง
โอ้โหจัดจัดเลยเนี่ย
สักต้องเกียร์สักพันห้าพี่
กูว่าพันห้าก็ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย หิ่งห้อยระวัง ไอ้เหี้ยแม่ง เอ แอล อี ซ้อน เอ แอล อี โคตรงง โอ้ย
โดนด้วย
อุ้ยเชี่ยตาย
เชี่ยไม่ได้ลุกเลย
อ้าววางผิด เนี่ยจำแพทเทิร์นมันไม่ได้เลยเฮีย
ปาระเบิด
โอ้ไม่ละ
เข้าไปข้างใน
น็อต
กูว่า กูยอม ท่าเตะว่ามันเบาสุดแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยตั้งแต่เล่นมา สตันสตัน
ลูกปลาอะไรลูกปลาไปเลยมั่วแล้ว
เหี้ย
อู้
มีของต้องใช้พี่
ล้ม เป็นแพ้แล้ว
ตีผม
ตาย
ไปแล้วกลับแล้ว
เห็นไหมที่สองออกมาปุ๊บเดี๋ยวตัวนี้ตายเลย
เออเดี๋ยวออกมาแล้วตายเลยนะเว้ย
ระวัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่วางนะผมเนี่ย
อืมหมายถึงกูเนี่ย เข้าข้างใน
<laughs> พี่สตาร์ทอยู่ข้างนอกกระเด็นอีกแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ย เหี้ยโดนเหยียบ
ผม
สวย
บอกแล้ว
อีไป
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดต้องเอาอะไรไปไหมเฟสสาม
เฟสสามเอาถ้ามีพยันเอาพยันล้างบัฟให้พี่
เอายาไปเฟสสามอ่ะ
เอา เออเปลี่ยนยาด้วยนะอย่าลืม
ใช่ใช่ผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนแล้ว
ระเบิดระเบิดล้างบัฟก็ได้วะ
ระเบิดไหน
อ่า แล้วเปิด
อะไรนะ
ฮอลลี่บอมป่ะใช่ฮอลลี่บอม
จะกดล้างบัฟก็กดได้
แพนาเซีย ได้นะก็เอาไปเผื่อ
ระเบิดดำ ระเบิดดำระเบิดไฟได้หมด
อืม
ดาร์กเน็ตดาร์กใช่ไหมระเบิดดำอะพี่
ใช่
เออกูนาฬิกาทรายไปดีกว่าวะไอ้เฮียกูยังพอได้ได้กด
อ่ะผมพร้อมแล้วเราต้องไปเดินไปตรงไหน
ข้างล่างครับ
อืม
ไม่ทับกัน
รอบเดียวก็ผ่านแล้วผมมาเยียนอะทีเดียวเท่านั้นแหละ
เชี่ยเอา เอ็ม วี พี ไปเลย โจโอเวอร์ต้องเอา เอ็ม วี พี นะ
มาแล้วปากเกาะเต็ม
ตายบอกเจ็บไหลได้
ระวังนะมึงจำอะไรไม่ได้เลยเฮีย
มีสีอะไรวะ
ไม่มีสีครับ เฟสนี้เก็บสีเขียว
อ่ะเก็บสีเขียวห้ามเหยียบสีแดง
ครับ
โอนิก
สีแดงสีแดงสีแดงเคลียร์สีแดง
ดิฟดิฟดิฟ
โตเกียวดิฟโตเกียวดิฟโตเกียวดิฟ
อะไรคือโตเกียวดิฟว่าเห็นกวางดิฟอย่างเดียวเลย
จอดจอดจอดแล้ว
นั่นแหละ
ที่หาโตเกียวดิฟว่าศาสตร์ที่มันอยู่บนเขาอากินะ
เออ
โอ้ยลงหัว
คอยดูบนหัวตัวเองด้วยนะถ้าตัวเองมีสัญลักษณ์พระอาทิตย์ให้ปิงบอกเพื่อนเลย
อ๋อที่จะหลบใช่ไหมพี่
ใช่ใช่มันจะ เอ โอ อี ไปชาร์จเหมือนท่าเมื่อกี้ เหี้ยอะไรเนี่ย
เข้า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 
พี่หิ่งห้อย
ลบออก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  อันนี้เข้า อันนี้ก็เข้า
ไม่รู้แล้ววน super armor อยู่
ของสี
ลงหัวเอ้า
โอ้ย
โอ้ เฮียโดนกันหมู่คณะ ออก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 
ออกออกไม่ทัน
โอ้ยโดนถีบ ใครเดินช้าไปกดไอ้นั่นน่ะเม็ดเขียวๆอ่ะ
เดี๋ยว
อือหือให้กูเล่นบ้าง
ไม่มีแต่พื้นแดง
ไอ้เฮียดิฟอีกแล้ว
โดนคนโตเกียวดิฟโตเกียวดิฟ ลงแล้วลงแล้ว
ตายไอ้เหี้ยดิฟจริงพี่
จะหันกระหยันกระโดดจังเข้าในไป
โอ้ยโดนไปไหน
ไม่ทันเลยเฮีย
ล้ม
ล้มล้มล้ม
จากบอมไปนี่มึง
ป่าแล้วป่าแล้ว
โอ้ย
ระวังตายระวังตายระวังตายกันนะ
เฮ้ยโอ้ยมีคนโดนถีบ
อุ้ย โอ้โห อยู่เลย โอ้โหโอ้โหทุกอย่างเลยครับ
เข้า มีปะใครมีใช่
เอล อี
โอ้ยฝนฝนฝน เอาละเอาละ
เปลี่ยนอากาศ
อ๋อ
ไม่ทำอะไรวะ
เป็นอากาศ
ฝนตกฝนตก
ไม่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 ปิงเข้าเข้าเข้าหลุม
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
เข้าเข้านี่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 
มายืนมายืนกองมายืนกองแชมป์แชมป์
มามานี่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายยกตีสัตว์
โอ้
ไอ้เหี้ย
เสียวหน่อย
เดี๋ยวเลยว่ะเอาว่ะ
เสียวหน่อยแจ๋วเปล่าแจ๋วเปล่า
ไอ้สัตว์
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เย้
ใจกูนี่หายวาบเลยสัตว์
แว่ไปเลยแกจริง
หิ่งห้อยระวัง
โอ้โหแม่งหิ่งห้อย
ผมคิดได้เมื่อกี้ว่ามีอยู่สองแบบแบบ ลูกใหญ่กับลูกเล็กสองลูก
เอาละลิฟต์ไม่ไม่สามที
เออ
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
เอว
ฝน ฝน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 
เออฝนฝนฝน ถ้ารู้สึกมันจะก้มหน้ามั้งถ้ามันปล่อยฝนนะแต่ถ้ามันใช้ท่า one shot มันจะท่าไวท์มันจะเงยหน้าชูคอ ซึ่งกูไม่ได้ดูหรอกกูบอกเลย
อ๋อ
เลือดกูหลอดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
ตั้งแต่ตอนเช้าล่อยางไปสี่ขวดแล้วไอ้เหี้ย
อืม
กูลืมเปลี่ยนยา
บอกเขาเองด้วยนะ
เฮ้ยอย่าลืม
เปลี่ยนยังวะ
เอ้ยลูกแก้วอะไรอ่ะ
เวอร์
เปลี่ยนแล้ว
มันเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ฝนตก
เป็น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 
ฝนตก
ฝนตก
ทิวมายังพี่ทิว
โล่
โอเค
นี่ไงมาแล้ว
เก็บสีฟ้าเก็บสีฟ้าเนี้ย เก็บสีฟ้าเป็นโล่
สีเขียวล็อกขา
อย่าเจอกลางคืนอ่ะกูขอ
อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ไป
อย่างเดียว
วิ่งวิ่งอุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาตตก
วิ่งออกวิ่งออก
โอ้ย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 
โอ้โดนห้าอันเลยกูกูโดนของทุกคนเลย
กูปิงคือไม่ให้มาไอ้สัตว์มึงไม่ได้ปิงตามกูไม่ใช่
<laughs> ไปกลับ
เหี้ยมีสีฟ้า
อย่า
ระวังตายนะ
โอ้ย หิ่งห้อย ผม
ล้ม ดาร์กบอมไปแดกไอ้สัตว์
อุ้ยชี อุ้ยเชี่ยกดเลือดก่อน เวน
อุ้ยแข็ง
แก่แล้ว ทำอะไรวะอ๋อเข้าเก็บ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 โล่เก็บโล่
มามายืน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 
เอือ แตก
เปลี่ยนไม่ให้เก็บโล่นะ
ให้เก็บโล่บนพื้น
มันมันจะมีมันจะมีสีฟ้าออกมาเยอะหน่อยมัน วิ่งเอาง่ายไง
อืมเมื่อกี้กูเดินไม่ทันเนี่ยอยู่หน้ากูแหละ ตัวอ้วนไปหน่อยหนักพุง
อะไรวะดิฟเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยลงกูด้วย
ลงหัวเข้าไง
อุ้ย
โหล็อกขาเต็มเต็มเลย
โอ้ยแข็ง แข็ง
ไอ้เหี้ยแชมป์
โอ้โห เอ อี แม่งเยอะจริง
พื้นที่เล่นน้อยมาก เฟสนะ
อืม
จะได้ฮิวจังเลยคิดถึง
ขออย่างเดียวกูขอไม่เจอกลางคืน
หิ่งห้อย
โอ้โหโอ้โหหลบยังไงก่อน
ไอ้ยา
ระวังพื้นเขียว
ได้บอลเลยพื้นเขียวเนี่ย
แม่งเอ้ย
โอ้เกือบตุย
ยาหมดแล้ว
เปลี่ยนเฟส
เปลี่ยน
กลางคืน
กลางคืน
ไอ้เหี้ย
กลางคืนกับสีแดงตาสว่าง
ไม่ชอบกลางคืนเลยครับ
เก็บสุดละอย่าเก็บอย่าโดนพยายามอย่าโดนสีน้ำเงินอะ
โอเคครับ
สีน้ำเงินบ่อพิษ
เฮ้ย
ขอสีแดงหน่อย
กูค้าง ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ อยู่ดีเกมแม่งอยู่ดีเกมแม่งค้าง
ของอะไรไม่เก็บเลย เหี้ยจริง
คือเวลาก่อนเก็บอะบอกเพื่อนได้นะ
หายละ
เก็บเก็บแมงกะพรุน
เก็บเก็บ เก็บแมงกะพรุนให้หมด
เก็บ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 
เก็บม่วงเก็บม่วงเก็บม่วง
เก็บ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 
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อันต่อ
หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้งถ้าถ้าเก็บไม่ทันคือตายทั้งตี้
หมดโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วนะ
แจ็คกูจะฮิวให้แล้วสัตว์
ไหน
อยู่ตรงไหนตรงไหนพี่ปิงปิงให้หน่อย
เองอ่ะตรงนี้
อ๋อจะโอเคครับ
ตาย
เย้
อ้าวผ่านเฉย
ผมบอกมาแล้ว
อุ้ยโทษนี้ไวจังเลย
ที่จริงว่าสามสิบแปดเนี่ยผมบอกสามสิบแปดมันต่ำกว่าผมมาไงพี่
ง่าย
ยอด
เฮ้ยถ่ายรูปดิพี่รออะไรอะกากว่ะ
แต่การอะไรวะ
ทำไมกูไม่ติด top มั่ง
ต้องดูว่าของเราได้อาชีพได้อาชีพอะไร
โอ้โห
เกมอาชีพอะไร
เคาน์เตอร์ว่ะ
เออไม่มี
ไม่มี
ไม่มีในตี้เลย
ที่ก็หลากหลายมันไม่มีเลยวะ
ของสเกลเตอร์วะ
อาคาน่าว่ะ
เอาไปขายเดี๋ยวไปขาย
วินสกรีนลงเลย
ใครจะใช้สัตว์
ยี่สิบห้านาทีเอง เอาเดี๋ยวลิงก์ YouTube
เย่
เฮ้ยวันนี้พี่วินอัดคลิปเลยจบสวยๆไง
เออแต่กูเล่นอย่างกากเลยนะกูเล่นอย่างกากเลยไอ้เหี้ย <laughs> โดนทุก skill เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยตี้เราไม่ล่มว่ะสักรอบเลยวะ
เออไม่ไม่ไหวเลยอ่ะ
โจ๊กมาเองอะ
เออ ไปเอาแสงไป ให้แสงมึง
เปลี่ยนแหวนได้ว่ะ
ดูดิมันได้ป่วย ออฟิกเหรอออฟิกก็ใส่ ตีคีนี่หว่า
โอเคไป
ทำชุดดีกว่าชุดชิ้นสุดท้าย
ปังมาก
เมื่อกี้ได้ประดับคุณภาพร้อยด้วย stat อะไรวะดูดีกว่า